ครับสวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ กับฮู้บ่เจ้า เจ้าฮู้บ่นะครับ มื้อนี้ได้ไปเปลี่ยนหลังคามาใหม่ครับเนี่ย ก็เลยว่าสิ ลาบงัวเนาะ ลาบงัวขมๆเดี๋ยวไปพ้อกับลาบงัวขมๆเลยครับ ครับ เอาต้องคั่วพริกแล้วก็ข้าวคั่วเราต้องคั่วเองครับ การที่เราคั่วรวมกันแบบนี้เราก็จะเอาพริกออกก่อนครับ ที่สำคัญคือ บ่ต้องเอา คั่วพริกออกครับขวนพริกออก เป็นการ เขาว่าความเผ็ดมันอยู่ที่ขั่วมันเท่านั้น <laughs> ครับนี่ก็พริกขั่วเรียบร้อยครับพร้อมที่จะตำ รอให้มันเย็นน้อยหนึ่งนะครับ ขวนบ่ต้องเอาออกเพราะว่ามันสิเพิ่มปริมาณให้หลายขึ้นนะครับ <laughs> สำหรับข้าวคั่วนี่ เพื่อความหอมความกรอบ ก็คั่วไปอีกสีเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลครับ
จ้าตาล
นิดหน่อยเหลืออีกนิดนึงครับ คั่วเองตำเองกินเอง แซ่บเองครับ <laughs> ความละเอียดก็สิประมาณนี้ครับเฮาแหลกหลายมันสิบ่แซ่บครับมันสิบ่ได้หยำเนาะ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับพริกป่น พร้อมที่สิใส่ ลาบขมสุก นะครับลาบ ตำต่อไปครับนี่คือข้าวคั่วครับข้าวคั่วตำเองครับ คั่วเองตำเอง กินเองแซ่บเองครับ <laughs> เราก็ต้องละเอียดจักหน่อยครับตำให้ละเอียดจักหน่อย ลักษณะการตำก็คือการ เน้นๆครับ ระวังแต่ คนตำบ่เป็นมันจะ ฟ่งเข้าตานะครับ มันแหลกพอสมควรครับการตำข้าวคั่วข้าวคั่วนะครับ สาเหตุที่ต้องตำเองเพราะมันเป็นของแท้ ตำแล้วสิมีกลิ่นหอม บางครั้งเฮาซื้อมันบ่แม่นของแท้ครับ ครับเฮาต้องตำแบบเน้นๆครับเพื่อความละเอียดเนาะ ใกล้ที่เข้าที่แล้วครับตอนนี้ ก็ละเอียดพอสมควรแล้ว นี่คือข้าวคั่วครับเฮาตำได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บใส่กระปุกครับเพื่อคงความหอมไว้เนาะ ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วอันนี้เฮาตำละเอียด ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นข้าวสาร คั่วจากข้าวสารเหนียวนะครับได้ข้าวสีหอม นี่คือของแท้ครับ มื้อนี้ก็สิฉลองหลังคาใหม่เนาะ ไปเปลี่ยนหลังคามาใหม่ครับ ก็รอเราพอสมควร ก็เลย ต้องเอาเนื้อมาฉลองสักนิดครับ ตรงนี้เป็นเนื้อสันครับ เนื้อสันงัวเนาะ เนื้อสันงัวนมครับ เลือกเอาเฉพาะสันครับ แล้วเราก็สิมาเฮ็ดเป็นลาบสุกครับ ลาบขมสุกเนาะครับ ซึ่งปราศจากพยาธินะครับเนาะ เราต้องกินแบบ ยุคโควิดนั่นนะคือ ให้เกิดความสะอาดครับให้สุกครับอย่ากินสุกๆดิบๆครับ ลาบขมสุกครับไปพ้อกับลาบขมสุกเลยครับ หั่นไว้เลยครับข้างใน เราสิใส่ลวกหรือว่าสิ เราสิเฮ็ดสุกเนาะครับเนาะ หั่นเครื่องในก่อนครับอันนี้ก็ มีตับมาหน่อยหนึ่ง ก่อนจะสับเราก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆก่อน ตอนน้อยๆก่อนนะครับเนาะเอาหั่นเป็นตอนน้อยๆก่อน เวลาหั่นก็อย่าเหลียวเบิ่งดูหลายมันสิ น้ำลายไหลครับ <laughs> หลังจาก เราหั่นเป็นตอนน้อยๆแล้วนะครับบัดนี้เราก็มาสับ สับให้ละเอียดเทื่อนึงครับ เพราะว่าเขียวบ่ค่อยดีเนาะก็สับละเอียดน้อยนึงครับ ฟังเสียงสับก็ฮู้แล้วครับว่า เป็นตาแซ่บขนาดใด <laughs> ครับสับประมาณนี้ก็สิใส่ได้แล้วครับเนี่ย สับละเอียดประมาณนี้ครับ ถือว่าใส่ได้ครับ เนื้อสันย่างดีครับ ขี้เคียงน้ำน้อยนึง ครับเราก็ใส่ขี้เพี้ยไปพร้อมเลยครับ มันจะเฮ็ดให้เกิดความขมเนาะอันนี้คือขี้เพี้ยงัวครับ ครับตอนนี้เราจะเอาเนื้อมาขัวนะครับเราใส่เกลือไปก่อนน้อยหนึ่งครับนิดนึง ใส่เกลือไปก่อนนิดนึงครับ เมื่อเนื้อมันร้อนนะครับ เมื่อว่ามันติดหม้อบ่เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ น้ำปลาร้าขาดบ่ได้เด้อครับน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า มันค่อยสินัวครับ น้ำปลาร้า ต่อไปก็น้ำปลาครับ น้ำปลาลงไปพอประมาณครับ เราก็คั่วให้มันสุกไปเรื่อยๆนะครับเราก็สังเกตเรื่องสีเนื้อ จากสีแดงกลายเป็นสีขาวครับ อันนี้กำลังสี เข้าเนื้อครับ เราก็ใส่เครื่องแล้วเราก็คั่วไปเรื่อยๆครับ คั่วให้จากสีแดงกลายเป็นสีขาวครับ แสดงว่าเนื้อมันสุกแล้ว จากนั้น เราเบิ่งว่ามันสิแห้งบ่ ถ้ามันสิแห้งเราก็เติมน้ำเข้าไปครับ ประมาณถ้วยหนึ่งครับ ในลักษณะนี้นะครับเนาะ ตอนนี้เราสังเกตเบิ่งครับเนื้อเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีออกขาวแล้วครับ เริ่มมีความหอมเนาะ เราก็สังเกตเบิ่งว่ามันสุกแล้วครับตอนนี้ได้ที่แล้ว พยายามอย่าให้เนื้อมันจับกันเป็นก้อนครับ เพื่อความแซ่บนะครับ เดี๋ยวเราสิลงเอาไปปรุงเลยครับต่อไปนี้ ครับนี่ก็คือเครื่องที่เราสิใส่ลาบสุกเนาะ ใบมะกรูดพริกสดนี่ครับพริกสดนี่เราไปเฮ็ดเป็นไอ้ ลูกโดดครับ ตัวอย่างหนึ่งก็มีมะนาว หอมแดงกระเทียม นะครับผักชีจีน ต้นหอม แล้วก็ใบแขวเลื่อยครับ ของพวกนี้ก็สิหั่นนะครับหั่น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 แล้วก็ ใส่ลาบครับ ครับ เดี๋ยวมา บีบมะนาวลงไปครับ ต่อไปใส่พริกครับ1ช้อนโต๊ะ1พริก ต่อไปก็ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะ ต่อไปผงนัวครับ ซอยใบมะกรูดขึ้น ใบมะกรูดหอมต่างๆนะครับที่เราหั่นไว้แล้ว ใส่ลงไปเลยครับเพื่อความแซ่บ
คน
ครับขั้นตอนต่อไปคนให้เข้ากันครับ คน คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากัน เพื่อครับพอได้ที่แล้วครับเราก็ใส่ลูกโดด แล้วกระเทียมหัวเล็กๆนะครับ โรยลงไป โรยหนามันครับต่อไปเป็นการชิมครับ ครับต่อไปก็ลองชิมเบิ่งครับ ว่านี่แซ่บบ่ ครับนี่ก็คือหน้าตาของลาบขมนะครับ โดยเฮ็ดจากเนื้องัวนุ่ม จากเนื้อสันครับ นี่หน้าตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมกินครับ พร้อมกินกับข้าวเหนียวนะครับ นี่คือข้าวเหนียวสำหรับผักนี่ครับ ประกอบไปด้วยยอดกอก ยอดชะอม ยอดบักตูม ยอดบาเร็ว ผักกระถิน แล้วก็ผักไส้ครับ นี่ครับผักไส้ขมๆนี่ครับผักไส้ขมๆนี่คือสุดยอดของผักแกล้มนะครับเนาะครับ อันนี้คือใบบักตูมครับเนี่ยสีลองจิ้มมั้งครับ กับลาบเนาะลาบขม เนื้องัวนมครับ สดๆร้อนๆลองเบิ่งครับโอ้คำใหญ่หน่อยหนึ่งครับสลองหลังคาไหมครับ <laughs> ลองก่อนชิมก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการฉลองหลังคาใหม่นะครับ ซึ่งไว้นี่เราก็หัวก็เริ่มมีไอ้แป้งมาติดนิดๆหน่อยๆ <laughs> ก็เลยฉลองด้วยลาบขมครับ ก็ฝากท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกคนนะครับเนาะได้ติดตามกันในคลิปต่อไปครับผม ก้าวไปพร้อมกันครับก้าวไปนำกันครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม